มาแล้วนะครับสำหรับตัว Roadmap ของนักบินกับหุ่นที่จะเข้ามาในตัวเกม mecharashi ที่เราเล่นกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวหุ่นและนักบินแต่ละตัวเนี่ยมาลองดูเรตติ้งเทียบกันนะครับผมกับใน Website Metal Storm ของทางญี่ปุ่นนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีตัวไหนน่าสนใจบ้างเผื่อเป็นหนึ่งในข้อมูลที่ช่วยเพื่อนๆตัดสินใจในการเก็บพวกตัวต่างๆ เพื่อที่จะดึงตัวไหนออกมาใช้และเหมาะกับทีมของเพื่อนๆเองนะครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs mecharashi นะครับก็นี่แหละครับ <laughs> ตัว roadmap ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เพื่อนๆเข้าเกมตอนนี้ก็จะเห็นเจ้าตัวนี้อยู่ในแบนเนอร์เลยนะครับก็เลยคิดว่าในเมื่อเจ้าตัว roadmap ตรงนี้ออกมาแล้ว ก็เลยอยากจะเอาข้อมูลกับคะแนนนะครับผมที่ ตัว Website หรือว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการเล่นแล้วเขาให้คะแนนกันมามาลองเทียบกันดูนะครับเผื่อจะเป็นการตัดสินใจกันได้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเติม mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับก็สามารถเติมได้กับ Elasticshop ด้วยนะครับ Elasticshop ก็เป็นร้านที่รับเติม mecharashi ในราคาที่ถูกกว่าได้ด้วยนะครับแล้วก็ปลอดภัยไร้ refund เพราะว่าร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่เติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับก็ฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elasticshop นะครับผมได้ใส่ลิงก์และของ Facebook ของร้านไว้ด้านล่างก็ฝากกันด้วยครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอย่างเช่นเริ่มต้นมาใช่ไหมตอนเกมเปิดเนี่ยนะฮะก็จะมีน้องหงกับ Geyang นั่นเองนะครับกับเจ้าตัว Geyang นั่นเองเจ้าตัว Geyang เนี่ยก็เป็นหุ่นที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูคะแนนในฝั่งของ ทาง Website ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับเนี่ยเจ้าตัว Metal Storm นะครับ เจ้าตัว Metal Storm เนี่ยนะครับนี่นะฮะ เราก็จะเห็นคะแนนของ น้องหงนะครับผมอยู่นี่นะฮะ นี่ครับน้องหงเองก็ ถือว่าไม่ธรรมดานะก็เป็นตัวละครที่แบบมีคะแนน อันนี้คือแบบว่าผมเรียงไล่ตามคะแนนมาให้เลยนะนี่นะฮะ นี่ครับ evaluation rank ก็อันนี้เขาจะเรียงมาเลยนะมันก็จะมีทั้งตัวที่แบบว่ายังไม่มีในเกมแต่เดี๋ยวเราเอาตัวที่แบบว่าเราจับต้องได้และมีก่อนด้วยนะครับ น้องหงเนี่ยคะแนนจะอยู่ระดับที่ 2S นะครับเป็นนักบินที่ต่อสู้แบบ melee นะครับผมแบบระยะประชิดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจของน้องหงเนี่ยก็คือน้องหงจะเป็นผู้ใช้หุ่น lightweight ด้วยนะครับนี่นะ ก็พอเรามาดูความสามารถของน้องหงกันนะครับนี่นะฮะตัวน้องหงเองนะครับอันนี้แปลเป็นอังกฤษด้วยนะ English นะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจนะเขาจะมีการประเมินกันนะครับว่าoverall rating นะครับคะแนนรวมเป็น SS นะครับการต่อสู้ใน PVE เนี่ยนะฮะเป็น SS น้องหงเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบว่าเราเริ่มใช้ในช่วงแรกใช่ไหมคือผมมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะแล้วก็แบบว่าแบบลองใช้กับเจ้าหุ่น Geyang ที่ให้มา ก็แบบว่าสามารถเก็บศัตรูได้แบบปงปังปงปังเลยนะครับโบบาโบบาปงปังได้สบายเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับผม PVP นะใน Arena เนี่ยก็เป็น S บวกด้วยนะครับ ก็อันนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะมันอันนี้คือเขาสรุปมาให้ว่าเป็น fighter ที่ใช้กับ ST ที่มีน้ำหนักเบานะครับ ตี crit rate ได้ทำ damage ได้เยอะนะครับ แล้วก็มีความพริ้วด้วยนะหลบได้ดีอะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะมีพวก skill ที่ stack หลบได้อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช้ Pile Bunker กับ Knuckle ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับน้องหงนั่นเองนะฮะเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบได้มาแล้วอะไรแบบนี้ก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องหงนะ ก็ตัวนี้ถามว่าแบบเอ้ยจากที่เล่นมาผมว่าเก็บไว้ถ้าเกิดว่าแบบเล่นมาแล้วเก็บไว้1ก๊อปปี้อย่างเงี้ยแล้วแบบเผื่อมีหุ่น Geyang แบบนี้ก็โอเคนะ เกมนี้สำคัญที่ตัวนักบินมากเลยนะครับ การได้นักบินมาก่อนก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราแอบมาดูนะ อันที่2นะครับ Sylvie นะครับหรือว่า Sylvie นั่นเองนะ อันนี้แบบว่าผมลองซาวเสียงถามเพื่อนๆใน Fanpage ดูแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็บอกว่า เอ้ยใช้ซิลเรียกว่า Sylvie หรือซิลเวียก็ได้ Sylvie ก็เป็น waifu ได้เหมือนกัน <laughs> อะไรแบบนี้นะ ก็ขออนุญาตเรียกว่าน้อง Sylvie ก็ได้นะครับน้อง Sylvie กับ DredTalon นะครับผมเจ้าตัว 2 ตัวนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าถือแท่งแห่งความตายนะโอ้ชี้ใครเป็นตายหมดเลยนะ <laughs> เจ้าตัวนี้นะครับ ดีมากๆ ถือว่าดีมากๆจริงๆนะครับ ก็เจ้าตัว Sylvie เนี่ยผมก็เชียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้นักบิน Sylvie มาเป็นอย่างน้อยนะ ตัวนี้แบบดีมากๆ คือแบบว่า คือต่อให้ Sylvie เนี่ยไปขับหุ่นที่เป็นแบบระดับ A แบบนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนะ ขอแค่เธอได้ถือ light rifle หนึ่งข้างกับโล่หนึ่งอันเนี่ยแหละ เธอก็แบบไล่ชี้คนนู้นคนนี้ตายไปทั่ว ได้เลยนะครับ ก็ตัว Sylvie กับ DredTalon DredTalon เก็บได้ก็ดีแต่ Sylvie เนี่ยสำคัญมาก โดยเฉพาะในวิดีโอที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัว Border Conflict เนี่ย Sylvie นี่คือแบบว่าเป็นตัวแบบ game changer เลยตัวเปลี่ยนทุกอย่างตลอดกาลนะครับ แบบว่าผ่านด่านทุกอย่างได้ง่ายมาก แล้วก็ Sylvie เป็นตัวที่เอาไว้ผ่าน PVE ได้ดีมากๆเลยนะครับ แบบพวกด่าน Simulator หรือว่าไอ้เจ้าพวกด่านที่เราต้อง craft พวกชิปต่างๆเนี่ยโอ้แบบช่วยให้ผ่านได้ง่ายจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนของ Sylvie หรือซิลเวียกันบ้างนะ นี่นะฮะ นี่ฮะ อยู่ระดับ 3S เลยนะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบเก็บจริงจังอย่างเงี้ยปลดล็อกให้ได้ถึง Ascension เนี่ยนะฮะ ก็ สายลงทุนแล้วกันสายลงทุนก็เก็บไปถึง Ascension 3 ได้เนาะก็แบบเพิ่ม Talent ขึ้นมาไปอีกระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าจะเต็ม Max เลยจริงๆ ก็อัดไปถึงแบบ Ascension 5 ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มมากเลยนะครับ แล้วก็ หุ่นตัวก็น้อง Sylvie นะหรือซิลเวียเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว DredTalon เนาะก็จะเป็นหุ่นของเธอที่ทรงพลังมากเลยนะครับ อันนี้น้องหงนะนี่อันนี้น้อง Sylvie นะครับ นี่นะ แปลอังกฤษนะ นี่นะครับสักครู่นะนี่นะฮะ เนี่ยก็ เป็นแบบเป็นหุ่นที่ มีการประเมิน ในคะแนนที่สูงมากมากมากเลยนะถ้าเรามาดูตรงนี้นะ แปลเป็นอังกฤษแล้วนะครับเนี่ยนะฮะเป็น เรตติ้งโดยรวมเป็น 3S เลยนะครับผม PVE rank 3S PVP 2S นะครับ เป็น sniper ที่ขับ Light ST ได้นะครับผม เก่งในการทำลาย part มากอันนี้แบบยอมรับเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบเอ้ยยิงทะลุพวกตัวที่แบบว่าเป็นการ์ดได้ด้วยนะ Sylvie ก็แบบทีเด็ดเลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะแบบว่าตัวนี้มันสามารถแบบว่า react ได้เยอะมากนะครับ ก็แบบว่ายิงแบบสามารถที่จะแบบว่ายิงตัวศัตรู3ทีตายได้อย่างเงี้ยได้ตายได้3ตัวใน turn เดียวอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบทรงคุณภาพมาก แล้วก็โอ้โหอยากให้เพื่อนแบบเก็บตัวนี้กันเลยนะครับ ดีดีมากจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูต่อนะ อันนี้นะครับอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เยฟเกนี่นะครับกับ DS นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเคยเจอตามเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเยฟเกนี่กับ DS กันบ้างนะ ผมไม่แน่ใจว่า ตัวนี้เป็น แอบดูหน้าก่อนนะครับ โหเยฟแกนี่กับ DS นี่แบบอยู่ค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรนะ หรืออยู่ข้างบน ไม่ได้อยู่ข้างบนใช่ไหม เยฟกานี่นะครับ ตัวนี้นี่แบบว่าเป็นตัวที่แบบขับไอ้เจ้าตัว หุ่นยนต์ขาใหญ่ๆตอนแรกครับ <laughs> ที่แบบว่าอยู่กับเราอะนะครับ ที่แบบมาสู้เป็นเนี่ยชื่อ Eugene นะฮะนะตัวนี้เป็น Guardian นะฮะกับหุ่นแบบ heavy นะ อันนี้เป็นระดับ A นะครับ ตัวนี้เนี่ย โหแบบ rank พอๆกับแอนนาเลยนะเก่งพอๆกับเอนาเลยนะครับ ก็ Eugene ได้ไหมอันนี้ชื่อว่า Eugene นะ แต่ว่าในตัวเกมเนี่ยเป็นเยฟแกนี่นะครับแต่เรามาดูกันนะ เนี่ยตัวนี้ก็ เป็น Guardian ระดับ S นะครับผมเป็นขับหุ่น heavy นะฮะก็เป็นตัวที่จะแทงได้ พอสมควรนะ เนี่ยครับก็คือใช้ได้ดีกับ PVP ซะมากกว่าอะไรแบบเนี้ยก็เป็น Guardian Tank นะครับ เราจะสามารถเห็นการโชว์ลวดลายของตัวนี้ ในโหมดที่เป็น PVP ได้ด้วยนะมันก็จะเห็นแบบอยู่ฝั่งศัตรูบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า ก็ อาจจะยังเฉยๆเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็ผมอาจจะไม่ได้เก็บนักบินอะไรแบบนี้นะครับ เว้นแต่หลุด rate มา <laughs> เว้นแต่หลุด rate มาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน แต่ตัวนี้ผมอาจจะไม่เก็บนะครับแต่ว่าอันนี้เผื่อเพื่อนๆน่ะแต่ว่ามันก็จะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะ อย่างเช่นแบบว่าเราก็เก็บไว้ตัวอุปกรณ์อัปเกรดของหุ่นที่เป็น heavy ไว้ใช่ไหมเกิดสมมุติว่าฟลุกได้มาอย่างเงี้ยหุ่น S อะอุปกรณ์อัปเกรดผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นหุ่น heavy เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งที่จะมาอัพหุ่นแทงที่เป็น heavy ละมั้งนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเชียร์เจ้าตัวนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันบ้างเผื่อจะ convince มากขึ้นนะครับ เป็น Guardian ที่ใช้ Heavy ST tank สามารถ มี Fire Power สามารถป้องกันเพื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ บล็อก การโจมตีได้ด้วยนะได้การทำลายมือของศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็ยิงก่อนได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ใช้ Assault Rifle กับ Large Shield ได้นะ ก็ Large Shield ก็จะแบบป้องกันได้ทั้งตัวอะไรแบบโดนยิงมาก็ต้องเข้า Large Shield ก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าผมก็เจอตัวที่มันตลกของ Sentry อีกตัวหนึ่งด้วยนะมันจะมีตัวหนึ่งที่มันเหมือนยามอะชื่อบาร์นี่หรืออะไรสักอย่างที่แบบว่าโล่แตกไปอันหนึ่งเงี้ยมีการแบบเอาโล่สำรองมาใช้ด้วยนะ <laughs> ตัวนั้นนี่ก็แบบว่าเด็ดอยู่นะฮะก็อันที่2นะครับเยสเกนี่กับ DS อันนี้เดี๋ยวอาจจะยังไม่ผมอาจจะเฉยๆนะสำหรับตัวนี้นะครับอันต่อไปเราดูมาคัสกับ Natalia กันบ้างมาคัสนี่ถือว่าแบบเอ้ยผมว่าดีนะผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากอยู่นะครับ ในพวก tier list หลายๆเจ้าแล้วก็หุ่นที่ใช้ของมาคัสเนี่ยรวมถึงตัว Pilot Profile นี่ก็น่าสนใจพอสมควรทีเดียว เดี๋ยวเรามาแอบดูที่มาคัสกันบ้างนะครับมาคัสนายอยู่ tier ไหนแล้วเนี่ยนะครับเอ๊มาคัสมาคัสนี่ครับผมในอันนี้จะเปลี่ยนพอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษจะชื่อว่า Max นะเป็น 2S นะครับผมเป็น Raider นะเป็น Raider แล้วก็เฮ้ยมาคัสมันขับ lightweight เหรอ จริงปะเนี่ยหุ่นมันเป็น lightweight จริงเหรอ <laughs> หุ่นมันดูปุ้มปุ้ยมากเลยนะ <laughs> หุ่นมันดูแบบไม่ได้มีความ lightweight สักเท่าไหร่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราแอบดูพ่อหนุ่มมาคัสกันบ้างนะครับนี่มาคัสนะ เนี่ยครับก็ มาคัสเราอาจจะเห็นในตัว Pilot Profile กันบ้างแล้วนะดีมาคัสแบบว่าค่อนข้างจะดูคะแนนดีมากเลยนะครับ ใช้ได้อยู่เป็น 2S นะ พวก 2S นี่ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เนี่ยก็เป็น Raider นะครับผมที่ใช้กับ Light ST ได้นะครับ สามารถที่จะจัดการกับศัตรูหลาย ๆ แบบนะครับ ด้วยการโจมตีแบบ Re-Attack นะเมื่อที่เล่นใน Pilot Profile ก็น่าจะเห็นความโหดของมาคัสแล้วที่แบบว่าติด Jetpack กระโดดไปยิงปืน กระโดดไปยิงปืนไรเฟิลปืน shotgun ได้แล้วก็มี knuckle อีกอันหนึ่งนะครับนะ มีความสามารถหลาย ๆ แบบนะครับทำลาย part ได้หลากหลายด้วยใช้ shotgun กับ knuckle นะครับเนี่ยก็ เนี่ยครับเขาก็จะมีแบบพวกแบบไอ้พวก skill พวกอะไรที่แบบว่าทางญี่ปุ่นเขาสรุปมาให้นะครับ เนี่ย cross attacker excel re-attacking ได้อะไรแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับแบบเอาไว้ถล่มได้หลายแบบนะ แล้วตัวนี้ก็จะใช้ jetpack ได้ด้วยอะไรแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับเนี่ยมันจะชื่อหุ่นมันชื่อเจ้าตัว Dopper Soldier ใช่ไหมเนี่ยใช้ปืน shotgun กับอันนี้แบบเป็นโล่ได้ด้วยนะครับก็ น่าสนใจอยู่นะครับเนี่ย Dopper ใช้ Twilight ก็ได้ใช้เนี่ยใช้ Geyang ก็ได้นะสำหรับเจ้าตัวมาคัสนะ ก็นักบินที่เป็นมาคัสก็ถ้าเกิดว่าใคร อันนี้ผมมองว่ามันอาจจะเป็นแบบ ขั้นสุดกว่าของเจ้าตัวไคดันก็ได้นะไคดันก็อันนี้แบบอันนี้อาจจะเป็นแบบ <laughs> ว่าเป็นไคดันขั้นกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ต่อ turn ได้ทำอะไรได้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะ ก็มาคัสก็น่าสนใจอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งฮะ Natalia ได้ไหมเดี๋ยวตัว Natalia เนี่ยขอแอบดูก่อนนะครับ Natalia ใช่ไหม Natalia นี่อยู่ระดับไหนกันนะ Natalia สักครู่นะครับ แอบหาอยู่นะ คือชื่อจะไม่ตรงกันโอเค อันนี้ชื่อตรงกันนะเนี่ย Natalia นะครับ Natalia นะครับ เป็น sniper นะครับผม แล้วก็เป็น medium size โอ้ แต่ว่า Natalia เนี่ยเป็น sniper กับ medium size ระดับ S เนี่ย แต่ว่ามันไปทับซ้อนกับนี่แล้วนะ ผมว่านางไปทับซ้อนกับเจ้าตัว Sylvie แล้วแต่ว่า ถามว่าทับซ้อนแล้วมันมีผลมากไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมาแอบดูนะครับคะแนนรวมก่อนแล้วกันนะครับ คะแนนรวมของ Natalia นะอยู่ที่แบบ S PVE เป็น S บวกนะครับ PVP Evaluation เป็น S นะครับ เป็น Raider ขับ Medium ST เหรอ short ทำไมใช้เขา short stop อ่ะ สามารถ lock on ได้นะครับ ใช้ AP Recovery Performance ใช้ skill มี skill ในการฟื้น AP ค่อนข้างเยอะ ใช้ Sniper Rifle ได้ค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวแอบมาดูหุ่นกันสิ สักนิดหนึ่งกันละกันสำหรับ Natalia นะครับ มีความสามารถในการฟื้น AP ได้ด้วยนะครับNew Low Release Operation 4 นะฮะ หุ่นเป็นหุ่นที่ใช้ได้นะครับ เป็น Blue Bird อะไรเงี้ย ใครที่มี Blue Bird ก็ใช้ได้นะ ใช้ Controller Locator ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปืนที่เหมาะสมเนี่ยเป็นปืนไรเฟิลนะ <laughs> ชื่อตลกว่า Magic Flute <laughs> อันนี้เป็นแบบปืนไรเฟิล sniper rifle สองมือเราละมั้งนะเนี่ยครับ เนี่ยมี track tuning นะครับเนี่ยอะไรเงี้ยเพิ่มระยะยิงได้ทำนู่นทำนี่ได้ sniper rifle เป็นแบบอันนี้เป็น sniper ยาวนะครับเนี่ยมีความสามารถต่างๆนะแต่ถามว่าตัวนี้ก็ เอา Sylvie ดีกว่า <laughs> Sylvie ดีกว่านะครับอันนี้ก็เก็บ Sylvie ไว้น่าจะดีกว่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปนี้ก่อนนะครับปุ๊บ Natalia แล้วเนาะอันต่อไปโอ้มาชื่อวิลเลียมตัดวิลเลียมมาถูกแล้วนะ วิลเลียมกับหุ่นคองรอบนี้เป็นหุ่นคองนะผมได้ขาคองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจาก เจ้าตัว Border Conflict นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิลเลียมกันบ้างเดี๋ยวเราแอบมาดูวิลเลียมกันบ้างเอ้ยวิลเลียมนี่ใน Pilot Profile นี่ไม่ธรรมดานะ ถือว่าแข็งแกร่งมากพอสมควรนะครับ เอ้ยวิลเลียมนี่ก็ถือว่าสกอร์ดีอยู่นะนี่วิลเลียมนะครับ วิลเลียมสกอร์เป็น S เลยนะครับ อ้าวมันเป็น Raider เหรอเนี่ยแล้วเราก็ขับหุ่น heavy นะตัวนี้เป็นตัวที่ใช้พวกปืน Gatling นะ ผมได้ปืนแบบตอนที่ผมได้เจ้าปืน Gatling ที่ชื่อเบฮิมอตมาเนี่ยผมก็ น่าจะต้องให้วิลเลียมใช้แล้วนะ <laughs> เผื่อใครแบบว่าหาหุ่น heavy ที่เป็น raider แรงๆแบบตัวนี้ถ้ามันแบบเจ้าตัววิลเลียมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่ามันตั้งป้อมได้นะครับตั้งป้อมได้แล้วก็ โจมตีได้ค่อนข้างดีนะฮะเนี่ยก็ overall rating นะครับ SS strongest character นะครับ rating รวม SS นะครับ สามารถที่จะใช้แบบไอ้ท่าโจมตีนะครับผม ยิง effective นะไม่ effective in melee สามารถที่จะแบบว่าใช้ skill ที่แบบใช้ AP สูง แล้วก็มีผลของการโจมตีที่ดี แล้วก็ใช้ Gatling gun ได้นะ ตอนนี้แบบว่ามันจะมีท่าศาสตร์เอาปืนยิงแบบโอ้โหกระหน่ำ summer sale เลยนะครับ เหมือนใน Pilot Profile เลยนะ ตอนนี้แบบใช้ Gatling ดีมากนะครับ เป็นราชาแห่ง Gatling นะ เนี่ยมีความสามารถในการโจมตีอย่างรุนแรง แล้วก็ใช้ AP รวดเดียวหมดอะไรเงี้ย แล้วแบบมีท่าโจมตีแบบสาด Gatling ไปรอบหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห ยิงได้ค่อนข้างไกลเลยนะสี่ช่อง ตั้งป้อมก็ได้อะไรแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยก็ ตัวนี้ก็เนี่ยมีอะไรนะ optimal range 2 square มันมี skill อันนึงใน Pilot Profile ที่มันเพิ่มระยะยิงได้ด้วยนะ แล้วก็ยิงแรงมากเลยนะเนี่ยหุ่นที่ให้มาจะเป็นหุ่นคองนะ แล้วก็เนี่ยใช้กับปืน Behemoth นั่นเองนะครับ เนี่ยมี Gatling Module ใส่เข้าไปได้ด้วยอะไรแบบนี้ก็ น่าสนใจอยู่นะครับ สามารถใช้กับ หุ่น Heavy ได้หลาย ๆ แบบเนาะ DS ก็ได้X Wave ที่ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะมันเท่มากเลยนะเนี่ย แล้วก็คองนะครับหุ่นคองนะ อันนี้ผมได้ขามาจากBorder Conflict นะ <laughs> ได้ขามาหนึ่งงานเฉยแบบงง ๆ นะ ก็เป็นตัวใช้ปืน Gatling นะเนี่ยมันมีท่าที่ชื่อว่าเนี่ย อันนี้ผมจำชื่อท่าไม่ได้แต่ว่าในPilot Profile เล่นได้นะครับในช่องเราก็แอบทำ Pilot Profile 1เอาไว้เพื่อนสามารถไปลองเล่นตามกันได้นะครับนะก็เป็นที่ที่เอาไว้เก็บเพชรนั่นแหละนะ เนี่ยครับมี skill น่าสนใจเยอะนะ William ก็เผื่อใครอยากเล่นตัว Heavy กับ Raider นะก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยแหละ อันนี้แบบของจริงและ ที่เราจะต้องแบบว่าสะสม <laughs> ใช้คำว่าสะสมทรัพย์ <laughs> ไอรีนไอรีนนะฮะไอรีนนี่แหละโหตัวที่น่าจะต้องแบบโฟกัสการเก็บมาเลยล่ะนะครับ ไอรีนนะฮะอันนี้นะเดี๋ยวเราดูเรตติ้งของไอรีนกันนะครับไอรีนตัวนี้มันมีความเจ๋งของมันอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นตัวที่ มันสามารถเล่นคู่กับเห็นไหมฮะ 3S อีกแล้ว <laughs> ไอรีน 3S อีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บก็ ไอรีนนี่นะ ฟรีด้าโอ้ฟรีด้าก็ 3S นะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวที่น่าสนใจหลังจากตัวใน list นี้แบบตอนอีกหลังจากที่เราพูดกันครบทุกตัวแล้วนะครับตาม list นะนี่ไอรีนนะครับ ใครหาตัว missile ทรงพลังอยู่นะไอรีนก็เป็นตัวหนึ่งที่ ว้าวซ่ามากอยู่พอสมควรนะอันนี้ต้องเก็บนะ เนี่ยครับ ไอรีนทำอะไรได้นะครับเนี่ยเรามาดูความสามารถของไอรีนการสกอร์โหยิ่งหนัก S <laughs> เต็มไปหมดเลย <laughs> นะครับตัวนี้ทำอะไรได้นะครับเป็นสายยิงจรวดนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ยิงจรวดพื้นที่ด้วยนะครับยิงได้ไกลมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบโจมตีได้อย่างในบริเวณที่มากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำไฟคลอกได้นะไฟคลอกแบบว่าทำไฟคลอกพื้นที่ได้นะครับสามารถใส่ debuff ตามพื้นที่ได้ด้วยนะครับใช้ rocket ได้ดีมากนะอันนี้คือตัวอย่างของการใช้ rocket ของไอรีนนะครับเห็นไหมเนี่ยไอรีนสามารถที่จะยิงจรวดครอบคลุมพื้นที่เป็น map อย่างนี้ได้เลยนะครับยิงระเบิดตุ้มเข้าไปเห็นไหม มีไฟอยู่บนพื้นด้วยเนี่ยแล้วลองคิดเล่นๆนะเนี่ย เอาเจ้าตัวเนี่ยเอาเจ้า ตัว Sylvie อ่ะไปยิงขาพวกเนี้ย5ตัวเนี่ย3-4ตัวยิงขายิงขายิงขาแล้วให้แบบอยู่ในโดนไฟคลอกไปนะ ไอรีนก็เป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัว rocket ที่ดีมากนะอันนี้ก็แบบคะแนนดีนะครับนะคะแนนดีและทรงพลังมากเลยนะก็ เป็นตัวหนึ่งที่น่าเก็บน่าเก็บตัวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรา เนี่ยครับก็ตัวนี้ไอรีนกับหุ่นของเธอนะเดี๋ยวเราดูหุ่นของเธอบ้างนะครับ หุ่นของเธอเนี่ยครับก็คือ มาลตัสไม่แน่ใจว่าชื่อจริงจะชื่ออะไรนะอันนี้ชื่อในนี้คืออะไรเอ่ย โทษทีนะครับ ชื่อจริงคืออ๋อนี่ไงมาลตัสจริงๆด้วยนะครับเนี่ยชื่อมาลตัสเหมือนกันนะ เนี่ยมาลตัสมี skill ชื่อ Synchro Center นะฮะก็เหมาะกับการใช้พวก rocket นะครับ อันนี้จะไม่เหมือนนี่เนาะจะไม่เหมือนไอ้เจ้าตัว ถ้าใครไม่ได้มาลตัสนะเอามาใส่กับอีสเตอร์ไอเอามาใส่กับตัวนี้ชื่ออะไรนะชื่ออตัวหุ่นที่แถมมากับนาโอมิที่เราได้ฟรีกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้กันได้ดีด้วยเหมือนกันนะก็เก็บกันไว้นะครับ สำหรับตัวนี้เฮอร์เมสที่เป็น A มั้งก็เนี่ยตัวนักบินก็น่าสนใจนะแบบโจมตีหมู่ได้ทำอะไรได้ใช้กับ rocket ได้ดีประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยมีท่าชื่อ Purgatory นะครับยิงพื้น Blackout Bomb มีหลาย skill ที่น่าสนใจอยู่ก็อย่าลืมเก็บไปสำหรับเล่นไอรีนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแบบว่าเรตติ้งของตัวที่แบบว่ายังตัวที่เข้าแล้วก็แล้วกันเทียบกับตัวที่ยังไม่เข้าก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่นะครับอย่างเช่น นี่นะ อันนี้มาตัวเมลิซ่าเนี่ย ยังเป็น mechanic ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลนะ ผมยังไม่มีเมลิซ่าเลย ผมอยากได้มากเลยนะ <laughs> เสียดายมากเลย เมลิซ่าได้เป็นตัว heal ที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับณตอนนี้นะฟรีด้าเองเหมือนกันนะฟรีด้าไอ้ผมแบบ ผมดันได้ Sylvie เนี่ยผมเปิดมาหลุด rate ฟรีด้ามาสองตัวนะครับ ตอนนี้ฟรีด้าผมก็ปลดล็อก Ascension 2 แล้วนะ นี่นะครับฟรีด้าก็ถือว่าเด็ดอยู่นะ มาริซ่าเป็นสุดยอด mechanic เลยนะครับ เรามาดูกันบ้างโรซ่าเป็น 2S นะโรซ่าก็เป็นตัวแบบ support ยิงแล้วกันแต่ยิงแรงมากอยู่นะใช้ได้อยู่ นะครับ ผมคุยไปแล้วเนาะ ตัว SS เนี่ยอาซึกะเนี่ยโหแบบโหดมากเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นขั้นกว่าของหงนะ อันนี้คือแบบว่า <laughs> มันมีท่าแบบกระโดดปาหอกอะไรกระโดดแล้วก็เราก็มีกระโดดถีบอะไรด้วย <laughs> โหดมากเลยนะครับอาซึกะเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เคลลี่นี่แบบเป็น sniper lightweight อันนี้ผมยังไม่เข้ามานะเราจะพูดถึงตัวที่มีแล้วอยู่เท่านั้นก่อนนะครับ จวนเคซ่าชินจินะครับ เซเว่นเซเว่นก็ดีนะ มีน้องหมาผมกะว่าเดี๋ยวผมจะทำรีวิวของน้องเซเว่นมาด้วย เพราะไอ้เจ้าตัวหมาน้อยของเธอเนี่ย มันเป็นตัวที่แบบชื่อโพชชี่มั้งชื่อโพชมั้งเออมันเอามาล่อมันเอามาล่อเท้าดีมากเลยนะ <laughs> มันเหมือนกับว่าเพิ่ม unit อีกตัวหนึ่งที่เอามาตายแทนเราได้อะอะไรอย่างนี้เลยนะครับนาโอมิก็มีซันโวนะยิงเบิ้ลได้ยิงแรงอยู่นะครับชาวนี้ที่ผมได้หลุด rate มาตัวหนึ่งนะ ไวมูนนะถือว่าพอใช้ได้นะครับวินสตันเนี่ยทีเด็ดเลยนะ เดี๋ยวต้องหาเวลามารีวิวตัวนี้ด้วยนะครับ ไคดันเนี่ยเอ้ยไคดันนี่ได้ S บวกเลยนะ ไม่แย่ไม่แย่ นะครับ ของดีนะฮะ แคทเธอรีนเรารีวิวกันไปแล้วนะครับกาเลตเป็นตัว mechanic ที่น่าสนใจนะครับเนี่ยแม็กกาเลตอาริสันเอมมาเนี่ยแก๊งเนี้ยแก๊ง A เนี่ยน่าสนมากเลยนะ มารีด้วยนะ อันนี้เป็น raider นะครับ รีเบคก้าแกรนนะ โอ้โห บางตัวนี่แบบว่า Eugene นี่ <laughs> ล่วงมาเลยนะเอน่า ซีเซโร่อะไรแบบนี้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นอันนี้ก็คือเป็นคะแนนที่อาจจะแบบเป็นการ มองภาพในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น อาจจะแบบมีบางคอนเทนต์ที่ตัวละครบางตัวที่ให้ที่คะแนนอาจจะสูงกว่าในบางคอนเทนต์ด้วยนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็โดยสรุปก็แล้วกันก็ถ้าเป็นผมเก็บผมอาจจะเก็บ ไว้สำหรับไอรีนนะครับ อาจจะแบบแอบดองไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วินอาจจะแบบว่าบางตัวเนี่ยเดี๋ยวดูความกระหาย <laughs> ดูความกระหายก่อนแล้วกันว่าบางตัวอยากได้อาจจะอยากได้นักบินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าไอรีนก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ รอไปถึงเดือนกันยายนก็อีกไม่นานด้วยนะเอาละครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะสนุกกันนะฮะแล้วก็ คิดว่า Sylvie ตอนนี้ยังเก็บได้นะครับ ก็เปิด Sylvie เอานักบินมาเยอะๆก่อนเลย ผมว่าได้ใช้ยาวๆแน่นอนสำหรับ Sylvie นะดูในเรตติ้ง ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ Sylvie นี่น่าสนใจมากๆแล้วในช่วงนี้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ Sylvie นะก็เอามาสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากแล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีไม่หลุด rate นะครับ <laughs> ก็ถ้าสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง 2noobs ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนช่อง 2noobs ได้ผ่าน Super Thanks ได้ด้วยนะครับ หรือแม้แต่การสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย